ท่านผู้ชมที่ต้องการรู้สถานะขององค์กรตัวเองนะคะว่าปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไรนะคะหรือว่าต้องการมุ่งสู่ carbon neutrality ต้องรู้จักกับแพลตฟอร์มนี้ค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขาเปิดตัวแพลตฟอร์ม CARBONFORM เพื่อประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรและเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนเป้าหมาย carbon neutrality ค่ะและที่สำคัญนะคะถ้าลงทะเบียนใช้งานก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะใช้ฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันค่ะ คุณสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีเปิดตัวแพลตฟอร์มบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก CARBONFORM พร้อมปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ PEA กับการเดินทางไปสู่แผน PEA Carbon Neutrality และทิศทางของ PEA กับ Net Zero ในอนาคต คุณสุภชัยบอกว่า PEA ได้พัฒนาแพลตฟอร์ม CARBONFORM เพื่อใช้ในการประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรและเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนเป้าหมาย Carbon Neutrality พร้อมเชิญชวนให้ผู้ใช้ไฟที่เป็นนิติบุคคลในพื้นที่รับผิดชอบของ PEA เจ็ดสิบสี่ จังหวัดที่สนใจการประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาใช้งาน CARBONFORM ซึ่งสามารถประเมินและบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์กรใช้งานง่ายสามารถระบุแหล่งที่มาของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างละเอียดติดตามความคืบหน้าของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างเรียลไทม์รวมถึงช่วยวางแผนกลยุทธ์การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกช่วยให้องค์กรบรรลุเป้าหมายด้านความยั่งยืนได้อย่างมีประสิทธิภาพผู้ที่สนใจถ้าลงทะเบียนก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะใช้งานฟรี สาม เดือนเลยค่ะ มาคุยกับผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคุณสุภชัยเอกอุ่น CARBONFORM คืออะไรคะ
CARBONFORM จริงๆเป็นเครื่องมือ เครื่องมือหนึ่งในการบริหารจัดการการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับก็คือแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับแพลตฟอร์มเราจะรู้ว่าในกิจกรรมของเราเองเนี่ยณสถานะจะรู้ว่าเรามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ละเราก็จะสามารถควบคุมว่าไม่ให้มันเกินหรือต้องการลดเนี่ยเราจะต้องทำกิจกรรมไหนที่ลดแล้วแล้วเป็นไปตามเป้าหมายไหมครับ
มันเหมือนเป็นแบบฟอร์มที่ให้แต่ละองค์กรที่เป็นผู้ใช้เนี่ยเข้าไปกรอกเพื่อที่จะรู้สถานะตัวเองเหรอคะ
ถูกต้องฮะ
แล้วใครบ้างที่จะใช้ตัวเจ้า CARBONFORM นี่คะ
กลุ่มผู้ใช้ไฟทุกภาคส่วนเลยผู้ใช้ไฟทั่วไปหน่วยงานราชการและวิสาหกิจผู้ใช้ไฟธุรกิจขนาดเล็กกลางใหญ่ได้หมดครับ
คนที่ต้องการจะลดการปล่อยคาร์บอนในองค์กร องค์กรที่มุ่งสู่ carbon neutrality มุ่งสู่การปล่อยคาร์บอนให้น้อยลง อันเนี้ยเข้ามาใช้บริการตรงนี้จะรู้เลยว่าองค์กรตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานะไหนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะมีการรณรงค์สื่อสารอย่างไรให้สังคมไทยและบริษัทต่างๆมีความเข้าใจคะ
ตอนนี้ก็จะเริ่มประชาสัมพันธ์ให้กับทุกภาคส่วนละเพราะเป็นนโยบายของภาครัฐแล้วก็เป็นข้อสัญญาระหว่างสังคมโลกนะครับดังนั้นการดำเนินการเพื่อช่วยกันตามกลไกของทุก ภาคส่วนเนี่ยถ้าช่วยกันคนละไม้คนละมือนี่ก็จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์นั้นได้ CARBONFORM เนี่ยจะเหมาะกับผู้ใช้ไฟทุกภาคส่วนนั่นเองครับ
ท่านผู้ชมคะในวันเปิดตัว CARBONFORM นี่ต้องบอกว่าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะคะแล้วก็บริษัทต่างๆนะภาคอุตสาหกรรมเข้ามาร่วมงานกันอย่างคึกคักเพื่อที่จะมารับรู้ตรงนี้เราจะมีการสื่อสารยังไงคะ
เห็นไหมครับผู้ว่าวันนี้ก็ใส่เสื้อ CARBONFORM เลย
เห็นมีทำสัญลักษณ์นี้กันด้วยอ่ะ คืออะไรเนี่ย
สัญลักษณ์นี้เป็นการบอกว่า เราจะร่วมมือกันเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
นิ้วก้อยคือสัญญา
ครับผม
สัญญาว่าเราจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกลมๆนี่คือศูนย์
ศูนย์ถ้าได้เป็นศูนย์ได้ยิ่งดีครับผมผู้ใช้ไฟฟ้าที่สนใจจริงๆมากนะฮะอย่างที่มาวันนี้เนี่ยกลุ่มทั้งธุรกิจที่เป็นกิจการเดี่ยวหรือที่มีสาขาได้หมดนะฮะผู้ใช้ไฟทั่วไปยังมีเลยช่วงนี้เป็นช่วงประชาสัมพันธ์และโปรโมชั่นด้วย
เห็นว่ามีใช้ฟรีด้วยใช่ไหม
มีใช้ฟรีครับ
เป็นยังไง
ถ้าสมัครมาภายในสามสิบเอ็ดพฤษภานี้ท่านใช้ฟรีสามเดือนเลยเก้าสิบวันเลย
ได้ใช้ฟรีแล้วก็จะได้รู้ว่าตัวเองปล่อยคาร์บอนเท่าไรควรจะประหยัดอะไรหรือลดการปล่อยคาร์บอนยังไงได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ถ้าใช้แล้วอยากจะใช้ต่อล่ะคะ
ถ้าอยากจะใช้ต่อถ้าหลังโปรโมชั่นสามสิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยจริงๆหลังสามสิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยยังใช้ฟรีได้อีกสามสิบวันนะฮะหลังจากนั้นถ้าสมัครใช้นะฮะจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ฮะเราเป็นแพ็กเกจเช่นบางหน่วยงานมีสาขาเดียวบางหน่วยงานมีหลายสาขาเราก็มีแพ็กเกจว่าถ้าห้าสาขาไม่เกินห้าสาขาเนี่ยราคาเท่าไหร่ถ้าไม่เกินสิบสาขาเนี่ยราคาเท่าไหร่จะเห็นว่ามันจะมีจะมีราคาระดับนั้นอยู่ท่านลองใช้ดูถ้าสะดวกสบายท่านถึงค่อยสมัครแค่ไซส์เดียวนี้ก็ราคาแค่ สามพัน บาทต่อปีเอง
ไปดูข้อมูลที่ไหน
ได้ที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือเว็บไซต์ Buffer Box นะฮะทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ เลย
นี่คืออีกหนึ่งบทบาทสำคัญของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะที่จะเชิญชวนสังคมไทยในการลดการปล่อยคาร์บอนนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ